สบายดีเพื่อนๆเบิดสุผู้สุคนมื้อนี้สาวบัวคำสิพามาเฮ็ดหมกหน่อไม้กินเนาะมื้อนี้แซ่บๆนำกัน สวัสดีเบิดสุผู้สุคนเด้อเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เพื่อนใหม่ก็ใจเย็นๆเด้อค่ะสิไปช้าแหน่ก็สิไปฮอดเบิดซุเพื่อนอยู่จ้า เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้สาวบัวด้วยเด้อจ้าสิพาไปเฮ็ดหมกหน่อไม้แซ่บๆกินกันเลย ไปเบิ่งกันเลยจ้า วัตถุดิบกันเลยเนาะว่ามีหยังแหน่สิหมกหน่อไม้มื้อนี้ก็มีตะไคร้ใบบักกูด แล้วก็หอมแดง กระเทียม พริก ข้าวแช่ข้าวเบื่อบ้านเราเอิ้น แล้วก็น้ำยานาง มีเห็ดนางฟ้า แล้วก็ผักคะแยง ซุปก้อน แล้วก็ปลาร้า ผงชูรส ผงรสดีเนาะ แล้วก็พริกแห้ง เราก็สิเริ่มมาเฮ็ดกันเลยเนาะพี่น้อง เฮ็ดรอหน่อไม้เอาไปต้มอยู่ให้มัน ความขมมันออก แล้วจั่งสิเอามาปรุงห่อปรุงหมกกันเนาะ ต้มก่อนให้มันเซาขมเนาะ เราก็มาเริ่มตำเครื่องปรุงรอหน่อไม้สุกกันเลยเนาะพี่น้อง มาเบิ่งกันเลย มาเริ่มตำพริกกันเลยตำพริกกะแหลกแล้วก็มาเอาตะไคร้ใบบักกูดหั่นลืมซื้อ <laughs> กระเทียม เออ หอมแดงกับกระเทียม ใส่ลงไป อืม สุกก่อนใส่น้ำ นี่อีกอย่างหนึ่งพี่น้องใส่กะปินำ เสียงสิดังแหน่เด้อพี่น้อง ฝนตกแรงจ้า หน่อไม้เราก็ต้มสุกแล้วเนาะพี่น้องก็มาปรุงกันเลยพริกที่เราโขลกไว้นี่ใส่เลยแล้วก็ข้าวเบื่อข้าวแช่ที่เราแช่ไว้มาตำใส่ผงรสดีผงนัวกะกะใส่มักแซ่บหลายก็ใส่หลาย ขาดบ่ได้ก็คือปลาร้า ตามด้วยน้ำยานาง อ่าแซ่บๆแซ่บๆพี่น้อง โคเดะเข้ากัน เอาเฮ็ดใส่ด้วย สูตรสาวบัวคำ ทำกินเองแซ่บๆง่ายๆพี่น้อง วัตถุดิบบ่ต้องเยอะ ก็แซ่บไล่ เฮ็ดกินแบบบ้านนอกบ้านนาเฮานี่แซ่บ คนๆให้เข้ากัน ใส่พริกล้อเข้าไปแล้วค่ะ ตามไปด้วยผักกะแยง หอมๆ เรียบร้อย เอาคลุกเข้าเครื่องปรุงเข้ากันเรียบร้อยแล้วก็มาเริ่ม ห่อกันเลยหมกกันเลยพี่น้อง หน่อไม้ครับ บ่เป็นปานใดดอกพี่น้องเอ้ย หลังจากที่เราห่อหมกแล้ว เราก็มานึ่งไว้ประมาณสิบห้านาที ปล่อยให้มันสุกแล้วค่อยมาเบิ่งกันเนาะจ้า แล้วหลังจากที่เรารอมาเป็นสิบห้านาทีแล้วเนาะ นึ่งหน่อไม้เราก็สุกแล้ว หมกหน่อไม้ เราก็เอาไปกินกันเลยจ้า หมกหน่อไม้เราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง มากินกันเด้อ ขอตัวไปกินกันเด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้สาวบัว Channel แหน่เด้อจ้า สบายดีทุกผู้ทุกคนเด้อ มาเด้อมากินนำข้อย หอมแซ่บๆ